就算千里万里。
หรือยังมีหัวใจอยู่หรือเปล่าจางเห่า อัวไม่คิดว่าลือจะกล้าฆ่าอัว
แต่อั๊วไม่คิดอย่างนั้นนะ
งั้นอัวจะคอยดู
ปกติแล้วแอดจะไม่ค่อยดูละครไทยเท่าไหร่ ถ้าเป็นยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็จะเน้นไปที่การดูซีรีส์ฮ่องกงมากกว่า เพราะแอดคิดว่าพัฒนาการของละครไทยนั้นมันช่างเป็นอะไรที่ห่างไกลกับคำว่าพัฒนาอยู่มาก เอาแค่ความสมจริงของตัวละครที่แม้แต่นอนหลับหรือตอนนอนป่วยในโรงพยาบาล นางเอกคนสวยของเราก็ยังแต่งหน้าทาปากซะจนผ่องพริ้ง ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น คนจะนอนมันก็ต้องล้างเครื่องสำอางออกให้หมด คนป่วยมันก็ต้องโทรมหมดหล่อหมดสวยสิ คิดแค่นี้ก็ต้อง bye bye กันไปสำหรับละครไทยจริงๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาจะไม่มีละครไทยดีๆให้ดูเอาซะเลย ในความทรงจำแอดก็มีละครไทยน่าดูอยู่บ้าง แต่น้อยมาก และหนึ่งในละครไทยในความทรงจำของแอดตลอดกาลก็คือเรื่องหงส์เหนือมังกร สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวอร์ชั่นของมาช่ากับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ที่มันช่างลงตัวและสมบูรณ์แบบไปในแทบทุกองค์ประกอบ ทั้งบทที่มีความเข้มข้น ซับซ้อน ทั้งพล็อตหลักพล็อตรองนี่ไม่มีด้อยไปกว่ากันเลย กับเรื่องราวของเหล่ามาเฟียเชื้อสายจีนในไทย ที่มีการหักเหลี่ยมหักหลัง เข่นฆ่าและแย่งชิงความเป็นใหญ่กันจนเลือดนองเยาวราช ซีรีส์สามารถเอาความเป็นจีนมาคละเคล้ากับความเป็นไทยได้อย่างกลมกล่อม สิ่งที่ดีงามของซีรีส์ก็คือการ casting นักแสดง ที่แอดว่ามันคือที่สุดของคำว่า perfect ละ ทั้งนักแสดงหลักนักแสดงสมทบที่ต่างก็มีมิติและมีพื้นที่ของตัวเองให้ได้แสดงออก ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องทั้งสิ้น เรียกว่าคัดทิ้งไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว แท่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความหล่อ ความเท่ และฝีมือทางการแสดง ยุคนั้นมันคือยุคของเขาจริงๆ เล่นเรื่องไหนก็ดังเรื่องนั้น และบทนักฆ่าจางห่าวในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นบทที่เหมาะกับเขาเป็นอย่างยิ่ง มีครบทั้งช่วงเวลาของความเท่ ความตกต่ำ ความบอบช้ำ หรือแม้แต่การเผยให้เห็นถึงด้านมืดของตัวละครตัวนี้ ที่มุ่งแต่จะล้างแค้นโดยยอมแลกกับทุกอย่างที่ตัวเองมี ทั้งคุณธรรมน้ำมิตร เพื่อนสนิท หรือแม้แต่ผู้หญิงที่ตนรัก มาช่าวัฒนพานิชคือถ้าใครจะบอกว่าบทอึ้งยงในมังกรหยกนั้น เหมือนถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้องค์เหมยหลิงเล่นชั้นใด ก็คงต้องบอกว่าบทคุณหนูหลิวนางเอกของเรื่องนี้ ก็เหมือนกับเขียนขึ้นมาให้มาช่าเล่นเท่านั้น ใครมาเล่นก็ไม่มีทางเทียบได้ เรียกว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นนางสาวใกล้รุ่งธรรมคุณเลยก็ว่าได้ เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครของเธอในเรื่อง ตั้งแต่เป็นสาวสวยน่ารักใสๆไปจนถึงความเข้มข้นของสงครามชีวิต ทั้งกับอาผู้มีพระคุณที่ต้องตายด้วยน้ำมือของเธอเอง พระเอกที่ตัวเองรักกว่าจะเข้าใจกันได้ก็เมื่อตอนที่สายไป ไม่นับการแย่งชิงอำนาจและการก้าวขึ้นมาอย่างนางพญาหงส์ที่อยู่เหนือมังกรทั้งปวง ที่มันช่างโหดเหี้ยมกับผู้หญิงอย่างเธอสุดๆ ฉากที่เธอก้าวขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ในวันรับตำแหน่งนั้น ถือเป็นที่สุดของความสง่างามตลอดกาลของวงการบันเทิงไทยจริงๆ การ casting พระเอกนางเอกที่ว่าเทพสุดๆแล้ว แต่ที่เทพไม่ต่างกันคือการ casting นักแสดงสมทบต่างๆ ที่มีนับหลายสิบชีวิตในเรื่อง แต่ทุกคนก็สามารถโดดเด่นได้เท่าที่บทบาทของตัวเองจะเอื้ออำนวย เรียกว่าเด่นกันทุกตัวจริงๆ เด่นแม้กระทั่งบทคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของตระกูลของถนอมนวลอนันต์เลยทีเดียว บทเต็งล้อบ่าวข้างกายหอกข้างแคร่ของเจ้าพ่อ ที่ต้องคอยเชื่อเฉือนกับมาชาจนบทสุดท้ายนี่ ถือเป็นบทที่ยากจะลืมเลือนของนพพลโกมารชุนอีกบทหนึ่งเลยทีเดียว เงียบแต่โหด สงบแต่ร้ายลึก บทแบบนี้หาคนที่จะเทียบกับพี่เขาได้ยากจริงๆ คือถ้าจะถามว่าในสายตาแอดใครคือคนชั่วที่แท้จริงของเรื่อง ก็เห็นจะเป็นเต็งล้อนี่แหละ ที่ชั่วแบบตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ บทเจ้าพ่อใหญ่ที่แสดงโดยจรัลมโนเพ็ชรนั้น ซึ่งต้องเป็นคนเด็ดขาดและอำมหิต ก็ดูเป็นอะไรที่ขัดกับบุคลิกของความเป็นศิลปินเมืองเหนือ ที่ดูเป็นคนใจเย็นและร้องแต่เพลงช้าๆยิ่งนัก แต่แกก็ตีบทได้แตกกระจุยเช่นกัน แต่ที่แอดคิดว่ามันเป็นความเซอร์ไพรส์ของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ การที่ได้กำธรทับคันไหล ซึ่งเป็นเจ้าพ่อหนังตลกจากจอใหญ่ ให้พลิกบทบาทมาเป็นเจ้าพ่อผู้เลือดร้อนที่พร้อมจะลุยกับทุกคนที่ขวางหน้าได้อย่างดุเดือด ฉากระเบิดอารมณ์ของแกกับอ้ายจรันนี่ ถือเป็นอะไรที่น่าจดจำมากๆไหนจะยังกับการที่แกเอาภาษาแต้จิ๋วมาพูดสลับกับภาษาไทยได้อย่างกลมกลืน ซึ่งกลายเป็นเหมือนเอกลักษณ์ประจำตัวของแกไปเลย แล้วรู้สึกว่าแกจะพกเอาบุคลิกมาเฟียแต้จิ๋วของแกไปใช้กับละครอีกหลายเรื่องอยู่นะ บทตีซาของแกในเรื่องนี้ ถือได้ว่าเป็น masterpiece ของทั้งตัวแกเองและวงการละครของไทยเลยทีเดียว เราจะมาแจกแจงถึงตัวละครสมทบที่เหลือ ซึ่งแอดถือว่าโดดเด่นและยอดเยี่ยมทุกคน เริ่มกันที่สมาชิกแก๊งมาเฟียของฝั่งนางเอกที่ชื่อสมาคมห้าสมุทรซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกอาวุโสสี่คน คนแรกคือเสี่ยไฮชื่อแกนะแอดไม่รู้จักหรอก แต่คุ้นเคยกับหน้าตาและบุคลิกของแก ที่มักจะเล่นบทคนแย่ๆและออกแนวฮาๆได้เป็นอย่างดี เรื่องนี้แกพลิกแนวมาเล่นบทฮาปนเข้มข้น และเชื่อเฉือนบทกับตัวละครตีเล็กของแซนพนมกรได้อย่างมันหยด สอง. เฮียจับ คนนี้แอดก็ไม่รู้จักชื่ออีกเหมือนกัน ปกติก็มาในแนวฮาๆแต่เรื่องนี้ก็พลิกมาเล่นบทฮาปนเข้มข้น แถมมี subplot เป็นดราม่าชีวิตครอบครัว ระหว่างเขากับเมียอีกต่างหาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีมิติมากๆ อีกตัวหนึ่งของเรื่อง รู้สึกว่าในชีวิตจริง แกก็ถูกจับด้วยคดีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่แอดก็จำไม่ได้ ใครจำได้ก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ สาม บิ๊กชายสวมบทโดยวัชระปานเอี่ยม ซึ่งในเรื่องนี้นอกจากแกจะเล่นออกแนวฮาฮาแต่พอถึงตอนที่ต้องเล่นบทเข้มข้นแกก็เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะแกคือตัวละครที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเกมชิงอำนาจของทุกฝ่าย ต้องรับแรงกระแทกจากทุกๆทางเลยทีเดียว สี่ เฮียหลักของพูนสวัสดิ์ทิมกรที่มาในแนวแก่แต่มีของ แม้จะแฝงไปด้วยความฮาตามสไตล์ของแก แต่ก็มีซีนอารมณ์ให้เล่นในหลายๆฉากเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อว่าแม้จะแก่จนงกๆเงินๆแถมพูดไม่ชัดอีกต่างหาก แต่ซีรีส์กลับมีพื้นที่ให้แกได้แสดงบทบาทฝากไว้อย่างน่าจดจำ ในฝั่งตัวละครของสมาคมห้าสมุทรก็ยังจะมีตีเล็ก ที่ตีบทลูกเลวเพราะพ่อชั่วได้อย่างแตกกระจัดกระจาย โดยนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ของยุคนั้น พนมกรตังทศวรรษที่ในเรื่องนี้ได้ปล่อยของแบบสุดๆ ทั้งบทที่ชั่วจนหน้าตบด้วยเปลือกทุเรียนหลงลับแลลูกละหมื่น แต่พอจะเล่นบทดราม่าน่าเห็นใจ เขาก็ทำได้ดีอย่างไม่มีที่ติ ซึ่งตัวละครตีเล็กนี้จะมีตัวละครร่วมที่สำคัญ คือบทสร้อยของเมย์ภัทรวรินทร์ทิมกุล กับบทเมียลับๆของตีเล็ก ซึ่งจะมีลูกด้วยกัน และทำให้เธอถูกไล่ล่าเอาชีวิตเนื่องจากเกมชิงอำนาจ ในภาคสองของละครที่ชื่อมังกรเดียวดาย ในส่วนของฝั่งตรงกันข้ามนั้น เบอร์หนึ่งเรื่องการตีบทคนชั่วเกลวราได้อย่างถึงรากถึงแก่น ต้องยกให้บทป๋าเสริฐของกรุงศรีวิไลที่สามารถนำเสนอภาพของกุยที่เลวยันเงาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ประหนึ่งว่าเป็นตัวตนจริงๆ ไม่ได้กำลังแสดงละคร สมจริงแม้แต่ตอนตายเลยทีเดียว ต่างกันกับตัวละครเวคินของมานพอัศวเทพที่มาในแบบผู้ร้ายมาดผู้ดี แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพงสะอาดสะอ้าน แต่นิสัยสันดานโคตรน่ารังเกียจ เสียงหัวเราะกับใบหน้าเปื้อนยิ้มของตัวละครตัวนี้ มันช่างเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอย่างสุดๆ ฉากที่คุณหนูหลิวสำเร็จโทษมัน น่าจะเป็นฉากที่ผู้ชมรอคอยและสะใจที่สุดฉากหนึ่งของเรื่องเลยทีเดียว นอกจากนี้ตัวละครสมทบอื่นๆ ซึ่งเป็นแค่บทเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ก็มีมิติแทบทุกตัว คือเหล่าสมุนหรือมือปืนจากองค์กรของทุกฝ่าย เริ่มที่ตัวละครไกรสอน มือปืนข้างกายผู้พูดน้อยแต่ซื่อสัตย์ของคุณหนูหลิว ที่แสดงโดยบ๊วยเชษฐบุตร ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจดจำ แม้ว่าเขาแทบจะไม่มีบทพูดเลยก็ตาม ไอ้แดงคู่หูของไกรสอน และเป็นศัตรูคู่แค้นที่คอยตามจองล้างจองผลาญจางเห่า อย่างเอาเป็นเอาตายทั้งเรื่อง คนนี้ก็เท่ไม่เบา รวมถึงตัวละครมือปืนทรนงของแฟรงค์เดอะสตาร์ที่ก็ฝากฝีมือได้อย่างน่าชื่นชม แอดจำได้ว่านั่งลุ้นให้ตัวละครตัวนี้รอดชีวิต สุดท้ายก็ไม่รอด แต่ก็ตายได้อย่างโคตรเท่ ชมฉายฉัตรวิไลเรื่องนี้ก็ทิ้งความสนุกสนาน มารับบทเมียของคำธรที่ถูกฆ่าตาย และต้องตกอยู่ในสถานการณ์อกไหม้ไส้ขม ที่ต้องทนอยู่ร่วมกับคนที่ฆ่าผัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน โดยที่ทำอะไรไม่ได้ และเป็นคนที่อยู่ตรงกลางที่คอยรับรู้ความสัมพันธ์ ระหว่างจางห่าวกับคุณหนูหลิว แบบคนน้ำท่วมปากได้เป็นอย่างดี เดือนเต็มสาลิตุลกับบทเมียที่ถูกทอดทิ้งของเจ้าพ่อ และแม่ผู้น่าสงสารของอาหลิวกับตีเล็ก ที่แม้จะขึ้นจอไม่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องสุดๆ คนที่เล่นเป็นเมียของเฮียจับก็เล่นได้ดีมากๆเช่นกัน รวมถึงตัวละครสมทบอื่นๆ เช่นตัวละครในแก๊งของเสี่ยไหที่ชื่อกุงชัย ซึ่งเป็นญาติสนิทที่ถูกหลอกใช้ของจางเห่า ที่มีความเท่เพราะความเป็นคนจริงและถือคุณธรรมนำมิตร ยังมีตัวละครไอ้โมด มือปืนประจำตัวของเวคิน ที่แม้บทก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่กลับมีซีนที่ให้ต้องแสดงออกทางดราม่าที่ยอดเยี่ยมไม่น้อย แถมบทสรุปของตัวละครก็แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว แม้แต่ชื่อตระกูลของเจ้าพ่อที่ชื่อบ้างธรรมกุล กับชื่อจริงของอาหลิวใกล้รุ่งธรรมกุล สมาคมห้าสมุทรกับกลุ่มมาเฟียดาวมังกรที่ฟังดูแล้วมันช่างเข้มขลังอลังการยังไงก็ไม่รู้ นอกจากบทละครและการ casting นักแสดงที่สมบูรณ์แบบแล้ว เพลงเปิดของเรื่องที่ร้องโดยนันทิดาแก้วบัวสายนั้น ก็ถือว่าเป็นเพลงในความทรงจำเลยทีเดียว โดยเฉพาะท่อน intro ที่เอาภาษาจีนมาร้อง ซึ่งมันทั้งฟังดูเข้มขลังและเศร้าสร้อย เพราะมันเป็นเหมือนเพลงที่บอกเล่าความรู้สึกของอาหลิวนั่นเอง รวมทั้งเพลงปิดที่ชื่อไม่เหลือใครที่มาช่าร้องเอง ซึ่งก็ทั้งไพเราะและเต็มไปด้วยความหมาย บ่งบอกถึงความเป็นหงส์เหนือมังกร ที่อาจไม่ใช่ความฝันของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งอย่างอาหลิว เพราะยิ่งอยู่สูงขึ้นไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอ้างว้างเดียวดายมากขึ้นไปเท่านั้น นอกจากเพลงร้องแล้วซาวด์แทร็กของเรื่องก็ถือเป็นที่สุด ที่ซีรีส์ไปหยิบยืมเอาซาวด์แทร็กจากหนังดังสามเรื่องมาใส่ลงไปในละคร จนแทบจะกลายเป็นเพลงประจำของเรื่องไปเลย ได้ยิน intro ของเพลงเหล่านี้ดังขึ้นมาเมื่อไหร่ แทนที่คนดูจะคิดถึงหนังต้นฉบับ กลับนึกถึงซีรีส์เรื่องนี้ไปแบบหน้าตาเฉย แอดถึงกับต้องไปค้นหาว่าเพลงเหล่านี้เป็นธีมจากหนังเรื่องอะไรบ้าง ธีมของหนัง Heaven and Earth ของคีทาโร่นี่แอดรู้จักเป็นอย่างดี แต่อีกสองเรื่องล่ะ ที่มันทั้งไพเราะและเข้มขลังเข้ากับเนื้อเรื่องของซีรีส์ได้เป็นอย่างดี ในที่สุดแอดก็ค้นหาจนเจอ เพลงแรกที่ออกแนวจีนๆซึ่งเราจะได้ยินในซีรีส์บ่อยมาก จนกลายเป็นเพลงนำของเรื่องไปเลย มาจากหนังเรื่อง Black Rain ของ Michael Douglas ส่วนอีกเพลงที่ออกแนวอลังการหน่อย เป็นเพลงจากหนัง Face Off ของจอห์นทราโวลตากับนิโคลัสเคจนั่นเอง